I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงกับเกม Swamp Attack ปกป้องบ้านจากสัตว์ร้ายแห่งบึงมรณะในตอนที่ สิบสาม แล้วนั่นเองนะครับแหมก็เรียกได้ว่าห่างหายกันไปอย่างนานนะครับเกมนี้โอ้โห สำหรับในตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านที่ ยี่สิบสอง แล้วนั่นเองแหมแอบเล่นนอกรอบนะครับในคราวนี้แหละเราจะมาทำการปราบบอสยาน ยู เอฟ โอ ลำยักษ์นี้นั่นเอง โอ้โหยานแม่ซะด้วยนะศัตรูที่เราผ่านมานี่เริ่มที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับโอเคครับสำหรับด่านนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยมาแล้วครับด่านที่ ยี่สิบสอง มาโอ้โหเริ่มมาก็ <laughs> พวกนี้ไม่ธรรมดา ปักป้ายลงไปเอเลี่ยนที่ชอบโผล่มานะโอ้โหมาเป็นยานนี่มาเป็นยานนี่เผาไฟซะเลยโผล่ออกมาสิเพื่อนฉันจะได้ยิงแกให้ไส้หลุด แกไม่ได้ยิงฉันหรอกอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรนี่ออกมาเพียบเลยครับผมกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> โอเคกระดึบเหรอนี่แน่ตายซะเถอะโอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ปักป้าย <laughs> ป้ายสลายหายไปทับพริบตานะครับผมโอ้โหเผาไฟสักหน่อยอ่าย่างแบบมีเดียมแรโอเคครับชักกระสุนช็อตกันอ่าโอ้โหไอ้กล่องนี้แกอย่ามาใกล้สิฉันเริ่มจะหวั่นไหวแล้วนะกล่องตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ยมันอึดใช้ได้ มันอึดใช้ได้โอ้โห ชักกระสุนรอแป๊บนึงเคลื่อนที่ช้าแบบนี้ฉันคงชักกระสุนได้เต็มแม็กโอ้โห ตัวระเบิดซะด้วยนะ อย่ากัดบ้านฉันเกือบไปโอ้โหมาไม่หยุดไม่หย่อน นี่เลยครับนี่ แช่แข็งอ่าเรียบร้อยนี่นะครับสอยปืนไฟฟ้า <laughs> จมลงก้นบ่อเลยสิเพื่อนอ่าโอ้โหเอเลี่ยนเฮ้ยมีโล่ด้วยมีโล่ด้วยแหมไม่ธรรมดาเผาไฟ <laughs> อึดเหรอมาสิเหลืออีกทีเดียวเหลืออีกทีเดียวไม่ยอมตายเผาไฟก่อนโอ้ยตัวนี้มาใกล้มากอย่ากัดบ้านฉันแน่ปึ๊บ สวัสดีโอ้โหเซอร์ไพรส์มากอย่า อย่าพึ่งโอ้โห ไอ้บ้านบ้านบึ้มเลยเว้ยเอาละเพื่อนฉันกลับมาแก้แค้นแล้วมา โอเคนี่ช็อตซะแล้วก็นี่เลยครับเตรียมหน้าไม้มาเพื่อการนี้อ่าโผล่มาเลยไอเอเลี่ยน ตัวสุดท้าย โอ้ยยังเหนื่อยเลยครับ <laughs> โอเคครับอ่าตังเพิ่มขึ้นช่วงนี้ตังหายากครับผมต้องอย่างนี้แหละโอเคครับมาซื้ออุปกรณ์ให้พร้อมอ่าเมื่อกี้ก็ใช้กระสุนไปพอสมควรโอเคครับด่านที่ ยี่สิบสามอ่าอีกประมาณด่านหนึ่งก็จะถึงบอสแล้วนะ The World End นะครับจุดจบของโลก มาไอ้เจ้าหนูน้อยโอ้โหพวกนี้ไม่รู้จักเข็ดเผาไฟซะเลย โอ้ยร้อนเหลือเกิน โอ้ <laughs> โหด้านหลังนี่แบบว่าไม่ธรรมดาครับผมบาเรียนี่มาเต็มมากบาเรียนี่สอยหน้าสอยกันลัว เผาไฟอ่าพวกไม่มีบาเรียนี่แหละชนะง่ายที่สุด เรียบร้อย ลั่วลั่วลั่วโอ้โหไม่ได้ละไม่ได้แล้วเผาไฟครับผม โอ้ด้านนี้ด้านนี้มันมารัวมากเรียบร้อยเหลืออีกกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าด้านหลังนี่นิวเคลียร์มาเต็มโอ้โห โลกนี่กลายเป็นสีเทาไม่ธรรมดาจริงๆนะเพื่อนอ่ารอฉันแป๊บหนึ่งนะ บาเรียแก ไม่หายง่ายๆไม่หายง่ายๆอื้อซืบเรียบร้อยปับปับปับสามทีเรียบร้อยเลยครับเจ้าพวกบีเวอร์บ้าเอ้ยทำไมมาเยอะกันขนาดนี้ <laughs> กี่ร้อยตัววะเนี่ยโอ้โหด้านหลังนี่แบบว่าบาเรียมาเพียบ นี่แน่หน้าไม้หน้าไม้เข้าไปสามทีอ่าแล้วก็เผาไฟเลย ไป stop ปักลงไปเฮ้ยไอ้นี่มาใกล้มาใกล้แม่ไม่ต้อนรับพวกแกเรียบร้อยโอเคครับชักกระสุนรอนี่นี่อือหืออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหตายซะเถอะ เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าได้กลิ่นของบอสกำลังจะใกล้เข้ามานะ อ่า โอ้โห สามพันหกโอเคครับอ่าเพิ่มตังค์สักหน่อย เจ็ดพัน กว่าโอ้โหมีความสุข <laughs> ปับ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  จุได้เท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดโอเคโอ้โห ยานแม่เบลเลอร์เทอร์ <laughs> ด่านที่ยี่สิบสี่ครับถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยแหมพร้อมหรือยังไม่รู้นะครับโอ้ยไอพวกเอเลี่ยน พวกแกรับรองว่าต้องสูญพันธุ์ โอ้โหรัวกันใหญ่รัวกันใหญ่นี่แน่เผายุง <laughs> ไอตัวเขียวเอ้ยยานแม่มาแล้วครับ <laughs> ยิงเข้าไหมเนี่ย รู้สึกว่าหัวยิงแต่ละอันนี้จะมี เอช พี เป็นของตัวเองนะครับอ่าฝนน้ำกรด แล้วก็ stop ด้วยโอ้โหรู้สึกว่ายานแม่นี่จะไม่เป็นอะไรเลยครับโอ้โหทำไมอึดจังวะเผาไฟโอ้โหมันส่งยานเอเลี่ยนมาเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยอย่าโหดมากฉันไม่ชอบ โอเคครับ นี่แน่ปืนหน้าไม้ปืนหน้าไม้สอยกันเป็นทางอ่าตอนนี้ เอช พี เรากำลังไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆขอสักหัวหนึ่งก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันอึดมาก มันอึดมากนี่แน่สกัดจุดสักหน่อยยิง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  แต่สักทีสิวะโอ้โหไม่ได้แล้วต้องแช่ตู้เย็นก่อนโอ้มันปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยเว้ย <laughs> นี่แน่ปืนไฟเผาให้เกรียมอ่ะผลน้ำกรดชักกระสุนชักกัดยิงยิงยิงโอ้โหแตกไปเรียบร้อยหนึ่ง มาครับสอยอ่าสอยเข้าไปสอยเข้าไปโอ้โหโอ้โหเปลืองกระสุนหน้าบายฉันไปเนี่ย แบตเตอรี่รู้สึกว่าจะยิงไม่เข้า <laughs> เฮ้ย เอช พี เพิ่มขึ้น อ่าใช้ได้แล้วครับตอนนี้โอ้ยมันจะรัวไปไหนเฮ้ย ตู้เย็นแม่ตู้เย็นมีให้ใช้ เฮ้ยแตกสักทีสิโอ้โหไม่แตก stop ก่อนมา แล้วก็ตามด้วยไฟฟ้าครับผม ของใช้โคตรเปลืองครับตอนนี้โอเคครับ แตกเรียบร้อยมาต่อไปก็เหลือไม่กี่อันแล้วโอเคครับ นี่แน่หน้าไม้ ยิงทีโดนกี่อันไม่รู้ครับผมเฮ้ยแตกแล้วครับแตกแล้วแม่เจ้ายานแม่เอ๋ยแกจงสลายไปซะ ซักกระสุนให้พอก่อน เอช พี เหลือเฟือครับตอนนี้ มาเลยมาเลย คลิกรัวมาก เก็บตังค์ก่อนแหมเสียตังค์ไปเยอะอ่าคราวนี้แหละแกตายของจริงละครับอือถึงกับสั่นเลยครับ <laughs> เจ้าเข้าหรอวะ อ่าหนีไปจากโลกนี้แล้วครับผมมนุษย์อย่างเรานี่แข็งแกร่งที่สุด โอ้โห ตังค์นี่แบบ โคตรเพียบและแล้วยานแม่ก็ได้จากเราไปนะครับผม ตูมเรียบร้อย โอ้โหรู้สึกว่ามันจะตกไปในที่มีสารเคมีโผล่มานะครับ episode ที่ห้าครับผมโอเคครับ มาเติมกระสุน เมื่อกี้ใช้ไปเยอะมาก ใช้ไปเยอะมากครับผม โอเคครับน่ะเหลือ สี่พัน <laughs> episode ที่ห้าด่านสารเคมีนั่นเองเริ่มมาเจอจระเข้ใส่หมวกทหารครับผม <laughs> จะเป็นยังไงไปดูกันเลยมีการดาวน์โหลด episode ด้วยนะดาวน์โหลดเสร็จสิ้น แม่โอ้โหน้ำเขียวมรกต <laughs> น้ำเขียวทุเรศขนาดนี้แม่สารเคมีในน้ำต้องรุนแรงมากครับผมโอ้ยหมวกทหารมาแล้วครับผม อ่าโอ้โห <laughs> ทำไมอึดจังวะเผาไฟซะเลยนี่แน่จระเข้ย่างไฟเจอเอเลี่ยนเสร็จก็ต้องมาเจอพวกจระเข้สารเคมีอยู่ในสารเคมีที่เข้มข้นขนาดนี้พวกแกต้องเก่งใช่ย่อยสินะใช่แล้วล่ะเพื่อนฉันนี่แหละเก่งที่สุดสงสัยเราจะฆ่าจระเข้ไปเป็นแบบว่าแสนแสนตัวแล้วครับ <laughs> โคตรบาปเลยคนอะไรก็ไม่รู้มาสิเพื่อน ส่งกำลังมาเยอะๆฉันชอบยิงจระเข้ที่สุด <laughs> โอ้โหมากันเยอะแบบนี้เผากันต่อเลยดีกว่า ปรืบเรียบร้อยโอ้โหมีความสุขมาก <laughs> หมดเซตนี้สักทีปึ๊บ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 มา เรียบร้อยแหมได้ตังค์เป็นพันแล้วครับผม สองพันกว่า นั่นเองโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ข้าคืออะมีบาที่มีสมองเล็กจิ๋วนั่นเองด่านที่สองนะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยสวัสดีข้าคืออะมีบา <laughs> โอ้โหเฮ้ยมีการแยกร่างด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเจ้าพวกนี้มีการแบ่งเซลล์ครับผมมาแบ่งเซลล์งั้นเหรอ เผาไฟได้หรือเปล่าโอ้โหก็ไม่ไฟอยู่ดีนั่นแหละโอเคนี่นี่นี่โอ้โห แบ่งร่างแบบน่ากลัวเลยเชียวนะโอ้โหเริ่มมาเยอะ เริ่มมากันเยอะ แบ่งร่างออกมาเยอะๆเลยเพื่อน ฉันจะได้เผาทีเดียว มาเลยอย่างนั้นแหละรู้สึกว่าพวกนี้จะแพ้ไฟนะครับสวัสดีฝูงจระเข้แหมมากับอาบิบ้าเลยนะพวกแกไม่ติดเชื้อพวกนี้เหรอ <laughs> ตู้เย็นสกัดจุดมายิงยิงยิงใช้ช็อตกันให้เป็นประโยชน์ปับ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 แหมโอ้โหไอ้ถังก็ยังไม่เลิกลาครับผม ไอ้ถังพวกนี้ นี่แหละครับป้าย stop ฝนน้ำกรดแล้วก็ ลูกธนูเป็นยังไงล่ะครับผมมาเลย นี่แน่หน้าไม้หน้าไม้สังหารโหดมาใกล้ๆฉันหน่อยสิฉันอยากได้กลิ่นของแก เหม็นเหลือเกิน โอ้ยโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็แหมเดินทางมาอย่างยาวไกลแล้วนั่นเองด่านต่อไปนี่เจอกับ <laughs> ไอตัวกินระเบิดครับแต่ว่าคราวนี้มันใส่หมวกมาแบบว่าอึดขึ้นเยอะเลยครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ